สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนออกของ ให้อิลูเมีย แรงๆนะครับ แรงก็คือ carry นัดเดียวไม่รอดนะครับเลเวลหนึ่ง เดี๋ยวก่อนผมต้องเอาเซตของนี้ออกไปก่อน อืม นี่ก็คือผมคิดขึ้นมาเองเลย อืม ประมาณนี้ อืม ผมต้องเอา อันนี้ออกก่อน เอานี้เข้ามา เอานี้เข้าไป แล้วก็ อ่า น่าจะประมาณนี้นะครับ หรือแบบนี้ผมผมผมจำไม่ได้ น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะลองไป เล่นให้ดู
ปรารถนา
โอเค อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะกด
จงเชื่อในเวดา เชื่อในแสงสว่าง
อ่า แล้วก็ carry ที่เราจะสุ่มเจอมากที่สุด ได้แก่ ตัวนี้ คือล็อกเก่งมาก เริ่มกันเลย โอเคนะแรกๆเนี่ย อ่า ผมต้องอัปเกรดให้ถึงเวลสิบห้าก่อน เราไม่ได้โกงทีมตรงข้ามนะ แล้วก็ออกของให้หมด เพราะทีมตรงข้ามก็ต้องออกของด้วย
ตามรอยแสงสว่าง
เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะขอดูนะว่าอันติผมจะกี่นัด
ด้วยอำนาจสูงสุด
โอ้โห ไม่นัดเดียว น่าจะประมาณสองนัดนะ อืม ผมออกของผิดหนึ่งชิ้น อืม อ้าว ก็ ก็ออกแบบนี้
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน
นัดเดียว นัดเดียวแบบเลือดครึ่งหลอด ประมาณนี้ทุกคนก็ต้องปลื้มแล้วแหละ เพราะว่า เข้าเยอะจริงๆ ถ้าเขาไปโจมตีปกติล่ะ โห ดูแวนออกของ นี่แวนออกของประมาณนี้ เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ก็คือเราแรงกว่าแวนนะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเสก เสก สายแครี่กับสายแทงออกมา ยืนตรงกลาง สะบัด นี่ จะ จะได้ประมาณนี้ อันนี้จะคือสองพันเก้า อันนี้จะคือพันสี่
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน ด้วยอำนาจสูงสุด
ประมาณนี้ หรือผมออกของสำหรับสายแท้งมากเกินไป อ๋ออันนี้เมด
ตามรอยแสงสว่าง
เอาล่ะวันนี้ก็แค่มาบอกสูตรออกของอิลูเมีย แค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการออกของตัวละครอะไรอีก
ผู้ศรัทธาจะต้องได้รับการตอบแทน
ก็ รอดูได้เลยนะ จะให้ดูอันติอีกหนึ่งครั้ง ประมาณนี้นะสามพันหกโอเคครับ สวัสดีครับเอาละครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันพรุ่งนี้จะมีคลิปอะไรมาให้รับชมอีก รอติดตามต่อไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ